Copenhagen ประเทศเดนมาร์กสถานที่ที่โดนฝั่งอังกฤษนั้นตบไปสองรอบจากยุคสมัยของนโปเลียนและมันก็ได้กลายเป็นแผนที่ที่เล่นได้สำหรับในเกมนี้เราจะมาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีทหารเดนมาร์กคนหนึ่งนอนแห้งอยู่และภารกิจของเราในตอนนี้คือการออกจากเมืองแต่เพราะอุปสรรคคานิบาลทำให้เรานั้นไม่สามารถออกจากเมืองได้แบบปกติเราจึงเลือกที่จะเดินผ่านตึกต่อตึกไปโดยสิ่งที่เราควรทำนั้นคือการพากุญแจผ่านประตูเพื่อเปิดทางในการขึ้นตึกต่อไปซึ่งเมื่อเราสามารถพังได้สำเร็จตัวของเรานั้นจะค่อยๆเดินทางมาจนมาโผล่ที่ชั้นสองของบ้านหลังหนึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถไปต่อได้เราจึงต้องขนถังไม้ที่อยู่ตรงนั้นเอามาถ่วงน้ำหนักกับเชือกเพื่อยกแผ่นไม้ที่อยู่บนพื้นขึ้นมาจากนั้นก็นำแผ่นไม้มาสร้างสะพานทำแบบนี้วนไปสี่รอบจนสะพานนั้นเป็นรูปเป็นร่างซึ่งเมื่อเราต่อสะพานเสร็จก็ได้เวลาไปต่อและอุปสรรคที่เฮฮาที่สุดสำหรับตอนนี้คือ bomber ฮะ มันเกิดภายในตึกเลยอ่ะพี่เราจะปีนบันไดไต่หลังคากระโดดข้ามเปลวเพลิงสุดบันเทิงยกเว้นแต่ว่าคนในทีมคุณจะตายมากเกินไปจนตัวเกมถึงกับแปะแผ่นไม้ให้อะคิดดูซึ่งนี่แหละฮะคือจุดเกิดจุดที่หนึ่งแล้วมันจะถูกใช้หากมีคนในทีมตายหลายคนซึ่งเมื่อคุณเดินต่อไปคุณจะพบว่าทางที่เราจะไปต่อนั้นถูกไฟไหม้ไว้อยู่โดย sapper นั้นสร้าง barricade รอไว้เลยฮะคนด้านบนเขาได้ใช้แน่ๆเอาล่ะได้เวลาลงข้างล่างกันแล้วระวังตัวลงไปกระหักตายด้วยล่ะสำหรับ sapper สร้าง barricade ดักเกิดมาเลยฮะจนกว่าภารกิจจะสำเร็จคานิบาลจะมากันไม่หยุดเพราะฉะนั้นก็สู้ๆแล้วกันฮะและภารกิจของคุณนั้นคือการตักน้ำโดยคุณนั้นจำเป็นต้องตักน้ำเพื่อเอาน้ำที่คุณตักไปดับไฟบนหลังคาทำแบบนี้วนไปห้ารอบฟังไม่ผิดฮะห้ารอบเนี่ยแหละเมื่อคุณเทน้ำจนดับไฟได้แล้วได้เวลาไปต่อฮะเออและก็ sapper เหมือนเดิมนะเฮ้ยคุณจะเดินทางมาที่ใต้หลังคาตึกแล้วตึกเล่าจนมาอยู่ที่ตึกหนึ่งที่หรูกว่าเพื่อนคุณจะกระโดดลงไปบนฟูกพร้อมกับเดินลงไปชั้นล่างสุด
แล้วก็ fun fact นิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเดินมาตรงนี้ เราจะเจอกับแผนที่ Copenhagen แผนที่จะประมาณนี้เลย
ซึ่งเมื่อเราเดินลงมาปุ๊บเราจำเป็นต้องตั้งรับกับพวกคานิบาลเพื่อรอให้พวกมันนั้นเปิดทางไปให้เราก่อนซึ่งโดยความที่ว่ามันเป็นที่แคบ bomber ที่มาก็นั่นแหละฮะซึ่งเมื่อถึงเวลาก็ได้เวลาเปิดชาร์จแล้วก็วิ่งออกไปได้เลย และเมื่อคุณเข้ามาถึง sapper ก็รีบสร้างเลยจ้าส่วนคนที่มีปืนนั้นให้หยิบปืนไปยิงใส่ถังระเบิดและทีนี้ก็รอจนกว่าเรือจะมาซึ่งเมื่อเรือนั้นมาถึงให้คุณนั้นกระโดดและปีนข้ามสะพานซึ่งเมื่อคุณข้ามมาได้ให้คุณนั้นเดินตรงไปคุณจะพบกับเรือลำหนึ่งที่มีปืนใหญ่และกระสุนพร้อมและ sapper นั้นสามารถสร้าง barricade บนหน้าเรือได้ซึ่งเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้คุณปลดเชือกซะและใช้ปืนใหญ่ยิงม้าที่อยู่ด้านหน้า โดยเพลงที่ใช้ในแผนที่นี้คือ Mozart symphony twenty-five Allegro con brio ลองไปหาใน YouTube ได้ฮะถ้าอยากฟังอะนะ แล้วเมื่อคุณยิงปืนใหญ่ไปปุ๊บคานิบาลนั้นจะว่ายน้ำตามมาและมันจะว่ายน้ำขึ้นมาแบบมหาศาลด้วยหน้าที่ของคนที่อยู่บนเรือคือการตั้งรับจนกว่าเรือจะสามารถออกจากเมืองได้และคุณจำเรือลำนั้นได้ไหมฮะเสากระโดงเรือของมันนั้นหักปิดทางการไปต่อใช้ปืนใหญ่ยิงเสากระโดงเรือซะและเมื่อเรือกำลังลอดใต้สะพานผู้เล่นทั้งหมดจะ respawn ขั้นสุดท้ายใช้โอกาสนี้โดดขึ้นเรือซะและในระหว่างที่เรือแล่นไปคุณจะได้ยินเสียงเพลงที่ดังมาจากปลายทาง เมื่อนกหวีดสัญญาณดังขึ้นก็ได้เวลาแล้วสำหรับการต่อสู้
มันเล่นอะไรวะนั่น
นับเบื้องหน้านั้นคือเรือของทหารอังกฤษที่ปิดทางไม่ให้เราออกไปได้ เราจึงจำเป็นต้องยิงปืนเพื่อทำลายเรืออังกฤษ ผมหมายถึงยิงปืนใหญ่อะฮะ ไม่ใช่ เอ สิบหก แบบนี้อะนะ แต่อย่างน้อยลูกเรือของมันนั้นสามารถตายได้ แต่ก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้น ซึ่งในขณะนั้นคุณจำเป็นต้องต้อนรับการมาของคานิบาลด้วย คุณจะสามารถยิงปืนใหญ่จนเอาชนะเรืออังกฤษได้ มาเป็นกะลาสีเรือภาษาอะไรวะนั่น ที่เหลือก็แค่จัดการคานิบาลที่ขึ้นมาบนเรือ และเรานั้นก็สามารถรอดจาก Copenhagen ได้ แน่นอนฮะ Copenhagen นั้นถือเป็นแบบที่ยากที่สุดในเกมณตอนนี้ ถ้าใครอยากผ่านก็สู้ๆแล้วกันฮะ
เอาล่ะไปแล้ว บ๊ายบาย.